เอาละจ้า เนื่องจากเรื่องเมื่อกี้มันน้อยเกินเนาะ ครูก็เลยขอเพิ่มให้อีกเรื่องน้อยๆ อีกเรื่องหนึ่งอีกสักแค่คลิปเดียวพอเนาะ ก็คือ เรื่องตัวผกผันของฟังก์ชันตรีโกณมิติเนาะ อีตัวผกผันพวกนี้นะ เราจะกล่าวถึงพวกเนี่ย ตัวผกผันพวกนี้เราจะกล่าวถึงพวก arc นะ พวก arc A R C arc เนี่ย มันแปลว่ามุมนะ arc เนี่ย มันแปลว่ามุม เราจะพูดถึง arc ต่างๆ ทั้งของ arc sin arc cos แล้วก็ arc tan เนาะ ทีนี้เรามาเริ่มต้นเนาะ เรามาเริ่มต้นที่ arc sin กันก่อนเลยนะ arc sin หรือว่ามุมของ sin นะคำตอบที่มันจะวิ่งนั้น มันต้องวิ่งอยู่ ตามเส้นสีแดงที่ครูโค้งไว้เห็นไหมลูก กราฟสีเส้นสีแดงอยู่ทางฝั่งขวาเนาะ arc sin มันจะคำตอบต้องไม่เกิน มุมในฝั่งขวาที่ครูให้ไว้ ดังนั้นมุมถ้าสมมติว่าเราได้คำตอบเป็น อะไรเดียเป็น2พายส่วน3มันเป็นไปได้ไหม2พายส่วน3อยู่ตรงไหนสมมติครูวงนี้เนาะวงนี้ อ่ะส่วน3มุมอะไรก่อน ส่วน3มุม60 60ใกล้ x หรือใกล้ y 60ใกล้ y นี่แสดงว่าอยู่ตรงนี้คำตอบเราอยู่ตรงนี้ ดังนั้นข้อนี้แสดงว่าเราคิดผิดหรือคิดถูก คิดผิดเพราะว่าอะไร เพราะว่าคำตอบที่ถูกต้องของ arc sin ต้องวิ่งอยู่ระหว่าง เส้นสีดำที่ครูขีดเห็นปะต้องวิ่งอยู่ระหว่างฝั่งขวาเท่านั้น แต่เราดันไปได้คำตอบใน ฝั่งซ้ายฝั่งที่ครูวงสีน้ำเงินเนี่ย มันเป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้ แสดงว่าเราคิดผิด ดังนั้นคำตอบที่ได้ต้องวิ่งอยู่ในฝั่งขวาเท่านั้น เช่นคำตอบครูได้ 11พายส่วน6อยู่ตรงนี้นี่ 11พายส่วน6เห็นไหม เนี่ยคำตอบอย่างเงี้ยมีความเป็นไปได้ เพราะว่ามันวิ่งอยู่ในโซนที่เรากำหนดนะ ดังนั้น arc sin คำตอบนั้นต้องวิ่งอยู่ทาง จตุภาคที่ 1 กับจตุภาคที่ 4 แค่นั้น ถ้าวิ่งอยู่ใน 2 ฝั่งทางซ้ายมือเนี่ยผิดทันทีเลยเนาะอ่ะทีนี้การหาค่า arc มันดูเหมือนงง แต่พอหนูดูตัวอย่างหนูจะอ๋อทันทีเลยนะขั้นตอนการหาค่า arc ต่างๆ ให้เราเริ่มต้นก็คือ ให้เราสมมุติสิ่งที่โจทย์ให้มาเนี่ยมีค่าเป็นเซตาเสมอดังนั้นก็ให้เนาะโจทย์ถามหา arc sin 1แล้วก็ให้ arc sin 1มีค่าเท่ากับเซตาเสมอ นำสิ่งที่โจทย์ให้มา เป็นเซตาเสมอ จากนั้น เราก็จะได้ไซน์เพราะว่าโจทย์เป็นไซน์ถูกไหมไซน์เอาเซตามาไว้ฝั่งนี้ไซน์เซตาเท่ากับ1เนาะสังเกตดีๆไหมเราจะสลับเอาเซตาไว้ตรงฝั่งนี้ แล้วก็เอา1ไว้ฝั่งขวาสลับกันเนาะวิธีนะอันดับแรกสมมุติในสิ่งที่โจทย์ให้มาเท่ากับเซตา แล้วก็จะได้ตัวโจทย์ถามหาไซน์เราก็จะได้ไซน์เซตาเท่ากับ1 1นี่คือสิ่งที่โจทย์ให้มาโจทย์ให้มาอะไรเท่ากับตัวนั้นเสมอเซตาคือมุมมุมอะไรไซน์อะไรได้1เราก็ต้องคิดละไซน์อะไรมีค่าเท่ากับ1รู้ไหมนะไซน์อะไรเท่ากับ1เราก็ต้องวาดวงกลม1หน่วยถูกไหม วาดวงกลม1หน่วย นี่ เนื่องจากคำตอบเป็นจุดทึบด้วยจุดทึบแสดงว่าเอาได้ไหมจุดทึบเอาได้ไหมเอาได้ จุดด้านบนก่อนจุดอยู่ด้านบน จุดด้านบนนะจุดด้านบนนี้จุดอยู่บนแกนไหน แกน x หรือแกน y จุดอยู่บนแกน y แกนนั้นต้องมีค่า x เลยเป็น0 y เป็น1ทำนองเดียวกันข้างบน0 1ข้างล่างก็0กับลบ1เพราะว่าข้างบนบนเป็นบวกบนบวกล่างจะลบอ้าว เราก็ดูซิไซน์อะไรได้1ไซน์มองค่า x หรือค่า y ไซน์มองค่า y ไซน์มองค่า y เนาะไซน์มองค่า y ดังนั้นค่า y อะไรที่มันเป็น1ค่า y ตัวบนหรือค่า y ตัวล่างที่มันเป็น1คำตอบคือค่า y ตัว ค่า y ตัวบนนั่นเองค่า y ตัวบนแล้วอีค่า y ตัวนี้มันอยู่ในพิกัดพายส่วนอะไร นี่ ตรงนี้ คือพายส่วนอะไรจำได้ป่ะพายส่วน2ดังนั้นข้อนี้ไซน์อะไรที่ได้1ถ้าหนูเปิดวงกลมหนึ่งหน่วยหนูจะรู้เลยไซน์พายส่วน2จะมีค่าเท่ากับ1เสมอ ก็เสร็จแค่นี้เนาะขั้นตอนทำยังไงขั้นตอนที่1สมมุติในสิ่งที่โจทย์ให้มาเท่ากับเซตา บรรทัดที่2จะได้ไซน์เซตาเท่ากับสิ่งที่โจทย์ให้มา แล้วเราก็ดูว่ามุมอะไร มุมไซน์ตัวไหนที่ได้ตัวนั้นทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคอส ทีนี้ไซน์มันจะวิ่งทางด้านซ้ายถูกไหม คอสจะวิ่งทางด้านบนนะคอสจะวิ่งทางด้านบน ดังนั้นคำตอบอยู่ตรงนี้เป็นไปไม่ได้แน่นอนคำตอบต้องอยู่ข้างบนเสมอเลย อ้าวเริ่ม ขั้นตอนที่1ทำยังไงนะสมมุติให้อะไรให้ จดให้เป็น arc cos root 3ส่วน2มีค่าเท่ากับอะไรเอ่ยสมมุติให้โจทย์เท่ากับเซตาอ้าวสลับกันเลยโจทย์ถามหา cos ก็จะได้ cos เซตาเท่ากับ root 3ส่วน2 cos อะไรล่ะ เซตาคืออะไรล่ะเราก็หักนิ้วสิถูกไหม อันนี้เป็นมุมง่ายหักนิ้วได้เลยหักให้ cos อะไรมีค่าเท่ากับ root 3ส่วน2แสดงว่า cos ดูทางไหน cos ดูทางขวาแสดงว่าเราต้องหักนิ้วอะไรเพื่อให้ทางขวาเหลือ3นิ้ว ถูกไหม เนี่ย <laughs> ไม่ใช่อันนี้ฉันวาดผิดต้องอย่างนี้ ถูกไหม ถูกปะถูกไหมหักนิ้วนี้ไหม หักนิ้วชี้หนูลองหักนิ้วชี้ปุ๊บทางด้านขวามีกี่นิ้ว ด้านขวามี3นิ้วเนาะ3นิ้วแสดงว่า หักนิ้วอะไรนะหักนิ้ว อะไรวะ หักนิ้วชี้นิ้วชี้มุมเท่าไหร่ นิ้วชี้มุม30ถูกไหมนิ้วชี้มุม30 30พายส่วนอะไร จำได้เปล่า30พายส่วน6แล้วก็จากนั้นเซตาก็เลยตอบพายส่วน6เนาะเพราะว่าเราหักนิ้ว30ซึ่ง30มีค่าเท่ากับพายส่วน6เราก็ไปดูซิพายส่วน6อยู่ตรงไหน พายส่วน6อยู่ตรงพายส่วน6พายส่วน6คือมุม30มุม30ใกล้แกนอะไรใกล้แกน x อยู่ตรงนี้ เอ้าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้เป็นไปได้แน่นอนแต่ถ้าสมมติหนูตอบ11พายส่วน6มันอยู่ตรงนี้เนี่ย11พายส่วน6อยู่ตรงนี้คำตอบหนูจะถูกหรือผิด ผิดสิจ๊ะเพราะคำตอบต้องอยู่ด้านบนมันไม่สามารถอยู่ด้านล่างได้แค่นั้นเองนี่แหละคือค่าของ arc อ๋อ ทีนี้ดูตัวอย่างสุดท้ายครูเชื่อว่าเรื่องนี้ต้องมีคนงงเพราะว่าขนาดเรียนในห้องยังงงเลยดังนั้นเดี๋ยวครูสอน arc tan อีกตัวเดียวตัวสุดท้ายแล้วครูลองให้แบบฝึกหัดแล้วหนูลองทำติดตรงไหนให้รีบแชทมาหาครูเพราะว่าหนูต้องงงแน่นอนเพราะว่าคือมันต้องงงเพราะว่าเราไม่ได้เห็น reaction ในห้องเรียนตอนนี้เราเห็นแค่หน้าจอนั้นหนูครูเชื่อว่าหนูต้องงงถ้าหนูไม่งงแสดงว่าหนูยังไม่ได้ทำนะหรือถ้าใครติดปัญหาอะไรจริงๆแชทมาหาครูเด้อเพราะว่าครูรู้สึกว่ามันยากถ้ามันไม่เห็นการ action ในห้องเรียน นะตัวอย่างสุดท้าย arc tan arc tan จะเหมือนกับ arc sin ก็คือจะวิ่งอยู่ทางด้านขวาเท่านั้นแต่ arc sin เป็นจุดทึบถูกไหม arc tan จะเป็นจุดอะไร arc tan จะเป็น ดูดีฮะ arc tan จะเป็นจุดโปร่งแสดงว่าคำตอบจุดโปร่งเอาไหมม.4 เรียนมาแล้วตรงไหนที่เป็นจุดโปร่งเราจะไม่เอาเนาะเราจะไม่เอา ดังนั้น arc tan สามารถตอบพายส่วน2ได้หรือไม่ พายส่วน2คือตรงจุดพอดีเนี่ยตรงนี้คือตรงเนี้ย เนี่ยตรงนี้คือพายส่วน2ตอบได้ไหมตอบไม่ได้เพราะพายส่วน2ถ้าเอามันแสดงว่ามันเป็นจุดทึบ แต่ arc tan เป็นจุดอะไร จุดโปร่งมันไม่สามารถเอาพายส่วน2กับ3พายส่วน2เนี่ยไม่สามารถเอาได้เพราะว่าถ้าเอามันแสดงว่ามันจุดทึบแต่ arc tan สั่งให้มันเป็นจุดโปร่งดังนั้นไม่สามารถเอาค่าที่อยู่บนเส้นได้พูดง่ายๆค่าที่อยู่บนเส้นจำนวนหรือค่าที่อยู่บนแกน y เนาะค่าที่อยู่บนแกนแนวตั้งหรือแกน y เนี่ยไม่สามารถเอาได้เพราะว่าถ้าเอาแสดงว่ามันต้องเป็นจุดทึบแต่อันนี้โจทย์มันเป็นจุดโปร่งและโจทย์เป็นจุดโปร่งเราเลยเอามันไม่ได้ เราลองทำ arc tan ขั้นตอนที่1ต้องให้เนาะให้โจทย์เท่ากับเซตาเสมอให้ arc tan เท่ากับไอ arc tan 1เนี่ยเท่ากับเซตา arc tan 1เท่ากับเซตาจะได้ว่า tan อะไร tan เซตาเท่ากับ1 tan อะไรล่ะที่มีค่าเท่ากับ1อ้าว ครูเคยบอกไปแล้ว tan ให้หักนิ้วไหน tan ให้ดูนิ้วทางด้านซ้ายหานิ้วทางด้านขวาเอาหนูหักสิหักอะไรให้ซ้ายกับขวามันเท่ากันเพราะว่าถ้านิ้วเท่ากันแล้วหารกันมันจะได้1ไงอ้าวถ้าหนูหักนิ้วชี้ ด้านซ้ายมีกี่นิ้วด้านซ้ายมี1นิ้วด้านขวามี3นิ้วตัดกันได้1ไหมไม่ได้หักนิ้วนะหักนิ้วกลางหักนิ้วกลางด้านซ้ายมีกี่นิ้ว2นิ้วด้านขวามีกี่นิ้ว2นิ้วตัดกันแล้วได้เท่ากับ1แสดงว่า tan อันนี้ tan ของนิ้วกลางต้องได้1แน่นอน นิ้วกลางคือมุมอะไร มุม45 45คือพายส่วน4นั้น tan เซตาเท่ากับพายส่วน4นั่นเองเนาะทีนี้แล้วพายส่วน4เราเอาได้ไหม เราก็ไปดูพายส่วน4อยู่ตรงกลางตรงนี้เห็นปะอยู่ตรงกลางตรงนี้เราสามารถเอาได้เพราะว่ามันอยู่บนเส้นจำนวนนั้นดังนั้นเส้น tan อะไรที่ได้1ก็คือ tan พายส่วน4หรือว่ามุม45นั่นเองจำไว้เลยมุม45เป็นมุมพิเศษ tan จะได้1เสมอนะ tan 45หรือ tan พายส่วน4จะมีค่าเป็น1เสมอ เอาละ เดี๋ยว ครูเขาน่าจะจบไว้แค่นี้เนาะจบไว้แค่นี้แล้วเดี๋ยวลองทำแบบฝึกหัดเด้อแล้วติดขัดปัญหายังไงก็แชทมาหาครูนะจ๊ะ 1.6 เอาแค่นี้พอเดี๋ยววันพุธค่อยเจอกันใหม่นะจ๊ะบ๊ายบาย